กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักและหลงเข้ามาในคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้คือ how to ทำให้โมเดล .jpg png gif ของเราสามารถขยับปากได้นั่นเองครับ อ่าสำหรับของที่เราต้องมีก็เป็นตัวโมเดลของเรานะครับ ที่เป็นภาพ png หรืออะไรก็ได้ที่เป็นโปร่งใสนะครับ แล้วก็ที่เราต้องใช้โปรแกรมก็มีแค่ OBS Discord Photoshop นะครับ หรือใครจะใช้อย่างอื่นที่ไม่ใช่ Photoshop ก็ได้นะครับ ที่สามารถทำภาพได้ โอเค เรามาเริ่มต้นกันที่ Photoshop กันก่อนนะครับ โอเคครับ ในส่วนของ Photoshop ให้ทำการเตรียมภาพไว้ สอง ภาพ นั่นก็คือตอนที่ปากยังไม่ขยับกับปากที่ขยับแล้วนะครับ หรือบางคนอาจจะใช้เป็นทั้งตัวอย่างผมก็ได้ หรือบางคนอาจจะตัดได้เป็นส่วนปากไปทำเป็นในส่วนของการขยับตรงนั้นก็ได้นะครับ ซึ่งบางคนอาจจะทำแอนิเมชันส่วนอื่นในตัวไว้ เราสามารถใช้ส่วนปากทำก็ได้นะครับ แค่นั้นก็พอ แล้วก็ทำการตัดขอบอะไรเรียบร้อยนะครับ ไม่ให้เหลือที่ว่างเยอะเกินไป เพื่อในการเราไปปรับขนาดนะครับ มันจะปรับง่ายขึ้น โอเคครับ ทีนี้เรามาต่อกันที่ Discord Reactive Image ก็คือ Plugin นะครับ ที่ต้องใช้ โอเคทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ให้กดอนุญาตไปนะครับ โอเค หลังจากที่เราล็อกอินมาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราเห็น config ที่ด้านซ้ายบนนะครับ ตรงนี้อันแรกจะเป็นเพิ่มภาพของเราเข้าไปในกลุ่ม ก็คือประมาณว่าเราสามารถใช้ปลั๊กอินนี้หลายคนได้นะครับ ก็คือเราสามารถปรับแต่งของแต่ละคนได้ แล้วเราก็จะเลือกว่าเราจะเอาภาพของตัวเองเข้าไปได้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้แนะนำให้ปิดไปนะครับ หรือจะเปิดก็ได้ อ่า อันที่สองเป็น Bounce Effect ก็ประมาณว่าเวลาเราพูดมันจะมีเด้งขึ้นเด้งลงนะครับ ส่วนอันที่สามอันนี้ไม่แน่ใจ อันที่สี่เป็นแสดงชื่อนะครับ ซึ่งจะแสดงชื่อตอนเราพูดได้ แต่ว่าในตัวอย่างในคลิปนี้ไม่เห็นนะครับ มันต้องใช้งานจริงถึงจะเห็น โอเค ทีนี้เรามาต่อกันที่ด้านขวามือนะครับ เราจะเห็นคำว่า Set Inactive Image นะครับ ตรงนี้ให้เราทำการเลือกไฟล์ของเราไปนะครับ ก็คือไฟล์ภาพตอนที่ปากยังไม่ขยับนะครับ โอเค ส่วนต่อไป Set Speaking Image ตรงนี้ให้เราเลือกภาพตอนที่ปากเราขยับแล้วนะครับ ก็คือปากกำลังอ้าอยู่นั่นเอง โอเค ตอนนี้เราลืมตอน config ด้านซ้ายนิดนึงครับ ตอนอัด อ่า แนะนำให้ติ๊กออกให้หมดแล้วครับ แล้วกด apply ไปเลย เพราะว่าเวลาเราใช้มันจะมีเอฟเฟกต์พวก fade หรือ bounce อะไรต่างๆ ซึ่งเราไม่ต้องการนะครับ เพราะเราต้องการให้ปากเราขยับเฉยๆ ก็ต่อไปให้ทำการคัดลอกลิงก์ที่เราจะใช้งานนะครับ ซึ่งอันแรกจะเป็นลิงก์สำหรับกลุ่ม อันนั้นเราจะไม่ได้ใช้นะครับ เราใช้ลิงก์ที่สอง หรือลิงก์อื่นที่เป็นชื่อผู้ใช้ของเรานะครับ โอเค หลังจากที่เราคัดลอกมาแล้วนะครับ ให้เราทำการเปิด OBS ขึ้นมานะครับ หลังจากที่เราทำการเปิด OBS ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเลือกไปที่ Source นะครับ แล้วก็เลือกเพิ่ม Add นะครับ แล้วทีนี้ให้ทำการเลือกไปที่ Browser ตรงนี้ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับ อาจจะเป็น Discord Overlay หรือจะเป็น Model Overlay อะไรก็ได้นะครับ หลังจากที่เราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการเพิ่มใส่ลิงก์ที่เราคัดลอกมานะครับ สำหรับขนาดนะครับ อันนี้ให้ปรับตามขนาดภาพของเรานะครับ ที่เราทำไว้ แนะนำว่าไม่เกิน หนึ่งพัน พิกเซลนะครับ ถ้าเกิดเกินกว่านั้นให้เราไปลดขนาดภาพเราหน่อยหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการเลื่อนลงมาแล้วติ๊กตรง Shutdown Source when not visible กับ Refresh Browser when scene become active นะครับ ให้เราติ๊กสองนี้ไปนะครับ แล้วกดโอเคไปได้เลย หลังจากนี้ถ้าเกิดไม่มีปัญหาอะไรเราจะเห็นโมเดลเราขึ้นมานะครับ ซึ่งถ้าเกิดปากเราไม่ขยับ เราอย่าลืมดู Discord ว่าเราเปิดไมค์ไว้หรือเปล่านะครับ เราได้อยู่ในช่องแชทด้วยนะครับ โอเค อ่า อันนี้ผมลืม โอเค หลังจากที่เราเปิดไมค์เรียบร้อยแล้วครับ เวลาที่เราพูดปากเราก็ขยับตามเฟรมที่เราตั้งไว้ครับ เราจะมีแค่สองเฟรม ดังนั้นตอนปากเราขยับก็จะมีแค่ค้างแบบอ้าไปเลยนะครับ หรือแบบปิดเปิดปิดเปิดก็แล้วแต่เราตั้งค่าเสียงไว้แบบไหนนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ไม่น่ามีอะไรมากกว่านี้แล้ว ถ้าเกิดหากชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ